ไม่เอา
เออนะครับทีนี้พี่ลงพักเดือนดื่มเท่าเลยในท่า
ดื่มท่าก่อนนะดื่มน้ำดื่มท่า
อ่า
เออ
เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุกช่วงนี้นะครับผมคณะกรรมการ
เอาแต่หัววันเลยเนาะ
ช่วงนี้นะครับผมคณะกรรมการบอกว่านะครับ เอ่อช่องอินฟูทุกท่านนะฮะช่องไลฟ์สดทุกท่านที่ขึ้นบนเวทีนะครับผมให้ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านล่างกันก่อนนะครับผมแล้วก็ทุกช่องทางเลยนะฮะที่จะขึ้นมาบันทึกภาพด้านบนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอภาพไลฟ์สดทุกช่องทางเลยนะครับให้ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านล่างกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไลฟ์สดของน้องๆรำทุกทีมงานด้วยนะครับให้ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะครับผมห้ามขึ้นบนเวทีนะครับ
ครับ
สวัสดีก็ให้พี่ๆได้ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนเดี๋ยวให้พี่หมอได้นำบุญมาฝากด้วยนะครับ
มีบุญฝากนะครับผมเป็นงานประจำปีของวัดลาดโพนะครับตำบลสำมะโรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีของเรานี่เองนะครับงานจะเริ่มต้นในวันที่หก เจ็ด แปดธันวานะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับพบกับระบบวันยุคคืนละสี่คณะสี่เวทีนะครับคืนแรกนะครับวันที่หกพบกับน้องโบนภาพรจันแก้วบึงเพชรดาวจรัสแสงและขวัญใจตันกงนะครับวันที่เจ็ดนะครับพบกับชมพูนุชเมืองเพชรจันดาราแม่สีไพหวานใจบ้านม่วงนะครับ และคืนสุดท้ายของงานนะครับวันที่แปดนะครับพบกับน้องโบนภาพรขวัญใจตันกงพรพรหมเมืองเพชรและเพชรโสภานะครับผมทุกค่ำคืนก็เป็นหน้าที่ของเราแจ๊สมินแบนด์นะครับ ทั้งสามค่ำคืนเลยนะครับคืนละสี่คณะสี่เวทีนะครับจองร้านค้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับผมเวลาสามโมงเช้านะครับที่วัดลาดโพตำบลสำมะโรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีของเรานี่เองนะครับหก
ถูก
เจ็ด แปดธันวานะครับอย่าลืมนะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับพรุ่งนี้นะฮะงานเหลืออีกหนึ่งค่ำคืนนะครับผมก็ยังคงเป็นหน้าที่ของเราแจ๊สมินแบนด์นะครับแล้วก็จะร้องรำสามคณะเช่นเคยนะครับผมพรุ่งนี้มีเพชรโสภาดาวรวมใจนะครับจันแก้วเมืองเพชรรุ่งนภาเมืองเพชรนะฮะและที่สำคัญพรุ่งนี้มีศิลปินรับเชิญด้วย
ครับ อ่ะฮะ ใครฮะ
กับ